แล้วทุกวันนี้ฝรั่งคนนั้นยังอยู่ไหมอ่ะ
เขาน่าจะยังอยู่ค่ะ แต่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ใช่ก็
เพราะว่า
พูดไม่เป็น
I don't speak English.
You don't speak English?
You know that I'm stupid <laughs> English.
Okay, don't worry. I will try to understand you. <laughs>
และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้นะฮะ มี2 commentator เห็นว่าคุณรู้จักเป็นอย่างดี
ก็สนิทสนมกันเจอกันบ่อย
ๆ โอเคอ่ะเราเรินเชียนเข้ามาเลยดีกว่า
ๆเรียนเชิญเลยนะคะจาก Powerpuff Gay นะคะ ใหม่และมาม่วงค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นการคืนสู่เหย้าต้อนรับใหม่กลับมา
สวัสดีค่ะ
ใหม่เหตุการณ์เป็นยังไงคราวนั้น
เหตุการณ์วันนั้นก็คือก็โดนเทกอะค่ะ
ไปเดทกัน
ของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย
นี่กึ่งเล่ากึ่งอวดกึ่งเล่ากึ่งอวด
เกลียดการเคลียร์ผมไป
ก็โดนเทอะค่ะนะปล่อย
อ๋อจำได้ว่าเป็นฝรั่ง
ใช่เป็นฝรั่งเป็นคนที่แบบว่าโอ้โห
เป็นคนอิตาลีด้วยอิตาลีด้วย
ใช่เรียกว่าคนบนโพเดียมแบบกดปิดไฟกันน้อยมากแล้วเราก็ถูกเลือก
นี่ไง
ใช่
หลังจากนั้นแล้วหลังจากพอได้ออกไป
หลังจากนั้นก็แต่งหญิง
ไม่ถึงตัวของเราหรือฝรั่ง
ฝรั่ง
เขาแม่เขา
แล้วทุกวันนี้ฝรั่งคนนั้นยังอยู่ไหมอ่ะ
เขาน่าจะยังอยู่ค่ะ แต่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ใช่ก็
เพราะว่า
พูดไม่เป็น
I don't speak English.
You don't speak English?
You know that I'm stupid <laughs> English.
Okay, don't worry. I will try to understand you. <laughs>
มีปัญหาเรื่องภาษา
อ๋อ ก็5 บาท 10 บาทกันไป
5 บาท
ส่วนวันนี้ครั้งแรกของคุณครั้งแรกของคุณ
ครั้งแรกจริงๆขนาเพราะว่าจำได้เมื่อสมัยก่อนเรียนอยู่ ดูพี่ใหม่อยู่ตรงนู้นพี่ใหม่อยู่โพเดียมนู้น
ใช่โพเดียมน้องภูมิ
ใช่แล้วแบบว่าดูในทีวีแบบอีบ้านนี้มันใส่ห่วงจมูกทำไมวะ แล้วตอนนั้นพี่ใหม่แกแบบ
เหมือนรู้จักคำว่าแฟชั่นปะ
ตอนนั้นคือเด็กต่างจังหวัดมันไม่รู้ไงแบบอุ้ยเนี่ยเหมือนวัวอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ30 หนุ่มโสดต้องการที่ปรึกษามาก จะแนะนำอะไรพวกเรากันดี
ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ถ้าเราสวยเราก็ได้
จริง มึงด่ากูเหรอพี่ใหม่
อีเล็กเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นประธานบริษัทนี้กูว่าจริง
เจ้าของรายการ
จริงๆแล้วได้พิธีกรเป็นผัว
ป้า
คนไหนอ่ะ
คือกูเหรอ
คือยายเหรอ
เอาดีๆมันฉันว่ามันไม่เหมาะสม
เป็นตัวของตัวเองที่สุดอย่างเงี้ยผู้ชายจะเลือกเราเพราะว่าเราเป็นเรา
เพราะฉะนั้น commentator ทั้งสองท่านประจำที่
พี่ใหม่ใครนะเป็นประธานบริษัท
ใช่
โอเคได้ค่ะ
อุ้ย
เราเตรียมมาเลยเหรอ
เป็นประธานบริษัท เราเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
นะ
ถามนิดนึงนะ
ก็หนัก
มึงเสียค่าคอมเท่าไหร่อ่ะ อยากรู้เลยอ่ะ